สบายดีพี่น้องว่องไวนี่ก็เป็น ริมโขงอยู่ที่ บ้านหนองจันครับ มายกยอสะดุ้งครับวาดอันเหหาปลาครับพี่น้อง บรรยากาศครับลมแห้งขนาดไหม ลมเย็นๆพี่น้องเอ้ย โอ้นี่ครับ มี มะเขือเครือ ลูกขนาดไหม ปลูกกำลังงามครับ ตัวนี้ยังดกนี่ บรรยากาศ ริมโขงครับพี่น้อง โอ้ พระธาตุสีโคตะบองครับ อยู่ฝั่งสปป.ลาว มาเบิ่งการกางสะดุ้งของไทบ้านบัวครับพี่น้อง
เรารักนี่มาพี่
ว่ามันจะพ่อน้องจันได้
ตัวนี้คือแล้ว
ลาวกำลังสิกางสะดุ้งโซพี่น้อง
แม่ก็
กางสะดุ้งโซ
แม่หรือบ่แม่นี่ตี
แม่นแล้ว
แม่แล้วบอก
แม่นแล้ว
กูยังแม่ตัวนี้
แม่นแล้วถึกแล้วนี่
แม่แต่เราบ่ฮักดิดป่าจะโค ค่ะโมแม่นกันเลยต้องเซ็ต เพิ่มเดี๋ยวก่อน ถึกเดี๋ยวแป๊บนึง ต้องบิดมามันถึกแล้ว ตัวไหนนะเมื่อกี้นี่ เหยียบค่อยๆเหยียบเด้อ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เหยียบเล็กเหยียบเล็กเหยียบเล็กเออ
เล็กเจ็บหลา
โอ้ยอันสุดท้ายนี่ต้องลุ้นเลย
นี่ได้แล้วครับพี่น้องสะดุ้งของในบ้านบัว
<laughs> สะดุ้งแต่บ้านบัวได้ <laughs> บ่แม่นสะดุ้งแต่บ้านนาลิจี้บ่
โอ้พุ่นน่ะเรือหาปลาอย่ามองอยู่
เป็นอะไรนะ ปากซึ้งบอก เอาใส่ตัวน้อยนี่เลยดิจะดูไงเนี่ย เวลาบอกตัวน้อยใส่นี้เนี่ย
กูเอาคือไก่เนาะครับ บาดแรกแหกงานเอ้า
ว้า
<laughs> วางเปล่า
อันเคยตึกสะดุ้งตึกเสือละ อันเคยตึกสะดุ้งตึกเสือละ เอาเพื่อนไปจับ
สะดุ้งใหญ่ของไอ้คำจัด ใหญ่ขนาดไหม ไปแล้วไป
สะดุ้งใหญ่ลงแล้ว
ลมแห้งขนาดพี่น้อง ปีนข้างวันนี้ บรรยากาศการหาอยู่หากินตึกสะดุ้งครับตึกสะดุ้งยามแห้งยามแรง
แท้พี่เจ้าโอ้แม่ตามาเท่ามาใส่แล้วแม่
เดี๋ยว
ตามาเท่ามาแล้วแม่
บาทแรกแหกมาน
มา
ได้จักตัวก็ครับ
สามสี่โอ้ไปอีกสองสามตัว
สี่เนาะ
นี่
แหกมานครับบาทแรก บาทหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวมาดิ
ทางผู้ก็ได้คือกันเนาะ
เนี่ยเคียวเขานะ มาโลด
นักอยู่ไว้กล้องดิ ใหญ่เนาะ
นักป่านักป่า
นักป่าเนาะ
โอ้ โอ้ เต้นออกแล้ว
โอ้ได้เด้อฮะ
เต้นออกเร็วมันเต้นออกเร็ว
สองตัวพี่น้อง
สองตัว
มาบอกพี่น้องสุดยอดบางดานะครับดาน้องกล้องครับ นี่ครับ ฝีมือครับฝีมือไม่ได้คุยไม่อยากคุย
ป่าป่า
ป่าป่า
จักหน่อยก้อนนี่คำนี้จักหน่อยนี่
กูอยากคุยพี่น้องเลยยกสะดุ้งบ้านเล็กสองตัวครับ
ไอ้ก๊อกบัตรยกสองเทื่อไว้จักโถบ่
โอ้ยนักโคตรนี่ครับไปหมดเลยก็ปีนแล้ว
ลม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 
ลมเพลงนะ
โอ้ย เอาแล้วหูทางนะ บ่ได้
บ้าแล้วดีแล้ว เออเดี๋ยวมันก็มาใจเย็น
บ้านแห่ไปน้องเอ้ยมากจะสะดุ้งเทียนครับ
มาเด้อบัดนี้ เนี่ยครับ
เอาลองเบิ่งครับ เฮ้ยลองเบิ่งครับลองบ้านแห่ครับบ้านแห่
ไปแล้ว หวานแห
ครับ ก็วิธีของแห่อย่างก็แห่เทเข้าเฮียงนี่
เซียนคำจันทร์ครับ
แห่นิ้วพี่แห่นี่ก้อยแห่เผาแห่นี่แหละ
บ้านแรกแหกหมานเอา
เฮ้ย เอา โอ้ยบ่อยากอาบน้ำเลย
เนี่ยเอาเรือเฮาดิ
เรือเอา
เอาเรือเฮาดิ
เรือเอาขี่มาไว้วะ
พูดเราบ่ได้พูดตั้งเองส่งเองกินเองเรา
เนี่ยคืออยู่ไหมครับ
ยังบัดนี้
ค่าปลาและปลาที่อยู่กับลุงเลย
นี่หมอพยัน
โอ้เต็ม
ท่าน้ำ
กากครับพี่น้องครับน้ำกับบ่ลึกครับจุดนี้นี่ เขาจะบ่สร้างเขื่อนใส่ครับปลาน่าจะอยู่หลายนะ
ทำจักหน่อยทำจักหน่อย บ่มีจักโต
บ่ถึก
<laughs> ถือว่าซ้อมใหญ่ครับซ้อมใหญ่
โอ้ได้หรอ โอ้ลมแหงขนาดไหม
คนเยอะไปเลย ครับ มาได้บาทเดียวเท่านั้นแหละครับ ตอนนั้นที่กินแห้วครับ
ไปครับพี่น้องไปเบิ่งไอ้คำจันทร์เมื่อวานแหครับ
ขอพักนะปลาน้อยๆแบบ
ได้บ่เนาะผู้ มานอยู่บ่ครับ โอ้เห็นแล้วขาวๆ ขาวๆขาว
สองตัวมันทะละคำ
ปลายังครับนี่โอ้ปลาขาวเนาะ
ปลาเอิญ
สองตัวแล้วครับมาข้างหน้าเลยฮะ ไปแล้วครับ ปลาบูทอง
ปลาส
โอ้ลมแห้งขนาด
ตัวนึงนี่พี่น้องนี่ มาแล้วครับตัวเล็กครับพี่น้องครับตัวสองตัวครับคือว่าต้มใหญ่ตัวเรียกเจ้านี่ก็ผมเอา
กูสามตัวแล้วเนาะ
ปลายังปลามากเลยวะเนี่ย
ปลากลาง
กลางเนาะ
ปลากระมังปลากระมัง
น้องครับ
อันนี้สอง
สอง
โอ้ได้สองตัว
สองสามตัว
เจือนี่ ครับพี่น้องครับเริ่มได้แล้วครับ
ไปเสร็จละ
นี่
นี่พี่ทางผู้
น้องครับ
พูดที่
สี่ตัว
สี่ตัวโอ้
เจ้าบุปืดเนาะ
โลกกันได้เลยนี่
มันเข้าถึงบ้านแรกกับมันจักนี่พี่น้องเองมีลูกตีนเลยในป่านี่พี่น้องนี่
แรงนี่
ปลาใหญ่เขาหัวใหญ่
ป่าน้อยก็มี
ลูกปลาอื่นเนาะ น้องครับได้นะครับบาทนี่ครับ
เฉพาะเขาจะ
สามตัวสี่ตัวครับพี่น้องครับ
มันไหม
ไอ้ครับพี่น้อง
เซียนครับ
เดี๋ยว
ริมโค้งครับ พายเมืองครับพี่น้อง พี่น้อง ไว้คำจันยกอีกแล้วครับนี่ โอ้พลึกปากไงมาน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  มานมานมาน โอ้ เอาไหมเอาไหมเอาไหม เหี้ยเลย โอ้บู
นี่ครับ ปลาใน
มานข้างหน้าไหม
นี่ครับพี่น้องครับปลาในเข้าสะดุ้งครับจันไม่ได้ตัวครับพี่น้องมาแน่ มาก้อนครับขึ้นว่าขนาดนี้น้อง
ปลาในใหญ่
เครื่องแหวไป นี่ก็ในมือเนาะ
โอ้ได้ปลาในแล้ว
ครับยิ้มล้วนครับยิ้มล้วนปลาในปลาในปลาในมันเป็นปลานอกเด้อปลาในปลาใน
ปลาในเนาะ
เซียนนะครับจันครับพี่น้อง
แล้วบาทนี่
ยำนี่ยำยำนี่
เรือเร็วครับเรือเร็ว มาครับโอ้โหจ้ำไปอย่างเร็ว ไปอย่างไวครับผม มองแล้วก็กลับเงือขึ้นเงือครับพี่น้องกลับมาลงมายามองคือเรา ที่ชีวิตของ คนริมโขง เปลี่ยนกว้างครับมันกินเพื่อนบ่ถึกใจเพื่อนนะ อันบ่คือวงนี้เพื่อนวะ กลับมาหมองเก่า
วันนี้เรียกออกอะไร เรียกออกอะไร
ผมจะซื้อปลาดิดูนี่ฮะ
แม่มาอันนี้ผมมองหมาอันนี้เนาะ
มาเลยนี่
มาเนี่ย
นี่ครับพี่น้องครับเซียนยกตัวยก เซียนไอ้ครับจันครับพี่น้องครับ
ขึ้นครับนักแล้วนี่
มันก็ เดี๋ยวตัวนึงครับที่ฮะ
โอ้ย
โอ้ยก็
ผู้ตัวนึงคุณเรื่องกู
ปลายพี่น้องเลย ขึ้นสัก
ลม
คือลูกแห้งกันนะ
แต่มันถึงหนาวเขา
แม่นครับ
งูอยู่
สองปองเหรอ
3-4 ข้อ
ปองเบลเลอร์เลย
ไปครับนี่บรรยากาศครับ ม่วนแห้งครับพี่น้อง
มา
โอ้ย
โอ้ได้เหรอ
โอ้ยพี่น้องครับ
โอ้หมานข้างหน้าไหมฮะ
ต้องประมาณได้อีละ
ปลานิลเนาะได้แล้วครับพี่น้องครับตัวนึงครับพี่น้อง
โอ้
นี่ไปได้เบ้าเต้ ตะลอนทัวร์นี่ทีมงานเซียนหาปลาในบ้านบัวได้นี่
มาขนาดเลยฮะ
มาแล้วบ้านตัวสองตัวนี่10 บาทกับ10ตัวได้พอดีปิ้งนะนี่พี่น้องครับนี่
แม่น บไดีปิ้งบไดีมกอะไร
สุดลายได้ปลานิลครับพี่น้องแล้วก็
มีนะ
ทึกว่าทึกว่า
บ่มีบ่มีบ่มี
มี
ได้ก็
นี่เฮามันคือบ่ทึก
ใช้จังเสือ ก็เห็นหัวปลาอยู่
นี่ฮะตัวน้อยนึง
นั่นเด็ก
ได้ก็มีบ่ปลาเข้าอยู่บ่
รอดซับ
เหี้ยแล้วไปซับ
โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ย ป่านี้หัวเตี้ยงไปแล้วเบาๆ
นี่ครับอันนี้ก็เป็นเซียนไทยบ้านบัวครับ
เจ็บเหล่าขาวหวาน
มานั่นน่ะ ไปเบิ่งไอ้คำจันทร์วันแห่อีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง ปลาเต็มไปเนี่ยแบบนี้เนาะ
เรียนหาปลา
โอ้ลมแรงขนาดครับพี่น้องดูริมโขง แรงมา 3-4 โมงครับ เริ่มลมแรงแล้วดิ อันเนี้ย
เอ๊ะปลาที่ตัวนึงฮะ
บอกมี
โอ้ที่ผม ทำมาน้อยครับ
มีจัดเลยแบบนี้ครับพี่น้อง หมดแล้วครับวันนี้ อากาศยามแรงครับ ครับไปยังฮะ โอ้ได้แล้วครับนี่ โอ้คุณน่ะ
น้องน้ำพัด น้องพัดปลายัง ปลานิ่น
แม่ครับ
โอ้ได้แต่ปลานิ่นเนาะ
โอ้คนหมานเนาะ
คนมานบอก
ปานปานนี้
คนหมานมันบัว
มานไปวัดสุอย่างสุแนว
นี่ครับ
ไม้กับมาน
ได้เลยครับนี่ ปลานิล ไปเอาไปใส่ในของ อันนี้ฮะ
ครับ
ปลานิล พี่น้องหูนก บินกับลัง หลายขนาดไหม บรรยากาศกำลังงามครับ
สองสามยกเลยครับพี่น้องครับปากคำคำเลย
อืด มาเนาะ รอบท้ายนี่
โอ้ยพี่น้องครับปลาสักทงพี่น้องเลยนี่ปลาคอสีบอเป็นบ้านไปก็มีเจ็บ
อุ้ย
เป็นมาเลย
ยังไงครับ ครับพี่น้อง
อ่ะ
ธรรมดาเนาะ
แง่ขนาดไหม
โอ้ปากเหลี่ยมเลยนี่พี่น้องนี่ปลาปากเหลี่ยมพี่น้อง
ปลาส้มพงเหรอ
คงเด้อ
ปลาได้จักตัวไอ้มันกินนี่ได้จักตัว
สองสอง
นี่น้อง นี่จินล้วนครับจินล้วนชาแนลครับนี่คือปลา
โอ้โห
ซักทงนี่ปากเหลี่ยมนี่ผมเป็นปลาลากกล้วยเด้อนี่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 
ปลาลักเว้ย
นี่พี่น้องครับปลาแซ่บปลาแซ่บมุกแซ่บนะแต่ว่ายกสะดุ้งเนี่ย10 บาทได้ตัวหนึ่งตัวนี้นะนี่มันปลาหายากขนาดนี้พี่น้องนี่ ครับ
สองรอบแล้วครับ ไปเลยครับไปเบิ่งไอ้คำจันยกอีกรอบหนึ่งนะ ช่วงนี้ก็กำลังมืดซุ่มครับปลากำลังเข้านะครับ กำลังม่วนครับพี่น้อง ถึกปลาน้อยนะครับเนาะ
ปลาซิวผมเห็นเนาะ ปลามากเลยสุดหลายนะ
ป่ามัง
ปลาสกีก็หลายได้ ลงเอาลงเลย นะครับปลาตัวสองตัวครับ